ประธานวุฒิสภายื่นศาลรัฐธรรมนูญปปชถอดถอนแพทองธารผิดจริยธรรมร้ายแรง นายมงคลสุระสัจจะประธานวุฒิสภาได้ทำหนังสือถึงประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช ภายหลังคณะสมาชิกวุฒิสภาลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ประธานวุฒิสภาส่งหนังสือกล่าวหานางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ต่อคณะกรรมการปปช เพื่อไต่สวน และมีความเห็นว่าทุจริตต่อหน้าที่ หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย และฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนอกจากนี้ยังทำหนังสือถึงศาลรัฐธรรมนูญ ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรค สาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรค หนึ่ง วงเล็บ สี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บ สี่ และวงเล็บ ห้า หรือไม่อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากพลเอกสวัสดิ์ทัศนา สมาชิกวุฒิสภาหรือสวในฐานะประธานคณะกรรมาธิการกมธ.การทหารได้รวบรวมรายชื่อสวเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อถอดถอนนายก โดยก่อนหน้านี้พลเอกสวัสดิ์และสวออกแถลงการขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง มีสาระสำคัญดังนี้ ขอแสดงความไม่สบายใจต่อพฤติการของผู้นำรัฐบาลที่แสดงออกถึงการด้อยความสามารถขาดภาวะผู้นำเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนนางสาวแพทองธารยอมรับว่าคลิปเสียงสนทนาเป็นของตนกับสมเด็จฮุนเซนจริง มีเนื้อหาพาดพิงแม่ทัพภาคสองว่าเป็นคนฝ่ายตรงข้าม ด้อยค่าไม่ให้เกียรติทหารกองทัพที่ทำหน้าที่รักษาอธิปไตย อีกทั้งการสนทนาเป็นการยินยอม อ่อนข้อและอ่อนน้อม ให้อริราชศัตรูผู้รุกรานต่อแผ่นดินไทย แสดงท่าทีพร้อมตอบสนองความต้องการที่สมเด็จฮุนเซนเรียกร้อง การกระทำของผู้นำรัฐบาลเช่นนี้ทำให้ประเทศเสียหายอย่างใหญ่หลวง ประชาชนหมดความเชื่อถือศรัทธา ที่ผ่านมาพฤติการของผู้นำรัฐบาลส่อถึงความเป็นคนไม่รักชาติ บ่งบอกความเป็นคนทรยศขายชาติ บัดนี้ความอดทนคนในชาติสิ้นสุดแล้ว จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกมธ.ทหารและสวขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี กมธ.ทหารเห็นว่าการกระทำของนางสาวแพทองธารอาจเข้าข่ายความผิดดังนี้ หนึ่ง ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา ห้า ระบุว่าบุคคลมีหน้าที่ป้องกันประเทศ พิทักษ์รักษาเกียรติภูมิ ผลประโยชน์ประเทศ และสาธารณสมบัติของแผ่นดิน มาตรา ห้าสิบสอง รัฐต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราช อธิปไตย บูรณาภาพแห่งอาณาเขต และเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตย เกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ ความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชน เพื่อประโยชน์แห่งนี้ รัฐต้องจัดให้มีการทหาร การทูตและการข่าวกรองที่มีประสิทธิภาพ มาตรา หนึ่งห
หกสิบสี่ ในการบริหารราชการแผ่นดินครม.ต้องดำเนินการตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาและปฏิบัติหน้าที่ใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรอบคอบระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวม สอง ผิดประมวลกฎหมายอาญาหมวด สอง ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักรและหมวด สาม ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายนอกราชอาณาจักรในมาตราต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นฐานกบฏหรือคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศหรือที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐหรือร่วมเป็นข้าศึกของประเทศและมาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สาม ส่งผลต่อการดำรงตำแหน่งทางการเมืองและการตำหนิแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นคนละฝ่ายกับเราหมายถึงเป็นคนละฝ่ายกับนายกรัฐมนตรีไทยกับสมเด็จฮุนเซนถือเป็นการสร้างความแตกแยกในชาติเข้าข่ายไม่ซื่อสัตย์สุจริตและเมื่อจริยธรรมอย่างร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ ขาดคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกมธ.ทหารและสวไม่อาจปล่อยให้นางสาวแพทองธารที่เป็นบุคคลเดียวกับกัมพูชาเป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทยให้บริหารประเทศต่อไปได้ดังนั้นขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารลาออกจากตำแหน่งและยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีกมธ.ไม่อาจปล่อยให้บุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามประเทศไทยบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้แม้แต่วินาทีเดียวมีความจำเป็นต้องยื่นถอดถอนนางสาวแพทองธารออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนื่องจากขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ ไม่ซื่อสัตย์สุจริตและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงโดยจะไปยื่นถอดถอนต่อศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งหรือปปช.ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนช่วงบ่ายต่อไป ขอให้ประชาชนรับฟังข่าวสารอย่างมีสติอย่าหลงเชื่อข่าวสารที่เป็นข่าวปลอมปลุกปั่นให้เกิดความเข้าใจผิดจากผู้ไม่หวังดีจะซ้ำเติมสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายคณะกรรมาธิการทหารและสวตระหนักในบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่ออธิปไตยและความมั่นคงของชาติด้วยการทำหน้าที่เพื่อประเทศและประชาชนไทยให้ดีที่สุดพร้อมยืนเคียงคู่ประชาชนข้าราชการทุกหมู่เหล่าและกองทัพเพื่อรักษาอธิปไตยและประเทศสุดกำลัง เมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน